สถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด นำโดยพันตำรวจเอกดอกเตอร์ภัทรกรศาสนสุพิน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด จับกุมผู้ต้องหาวิ่งราวทรัพย์ เมื่อวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เกิดเหตุวิ่งราวทรัพย์ต่อเนื่องหลายคดี จากนั้นชุดสืบสวนนำโดยพันตำรวจโทไพรัตน์บุปผา รองผู้กำกับการสอบสวน พันตำรวจตรีณัฐพงษ์นาอุดม สารวัตรสอบสวน ร่วมกับงานป้องกันปราบปราม นำโดยพันตำรวจโทเชิดชัยถนอมชีพ รองผู้กำกับการปราบปราม พันตำรวจโทบุญสืบชัยน้ำอ้อม สารวัตรปราบปราม ได้ร่วมกันสืบสวนติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ต่อเนื่องดังกล่าว สืบสวนจนทราบเบาะแสคนร้าย เป็นชายลักษณะผอมสูง ใช้รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟเป็นยานพาหนะที่ใช้ในการกระทำผิด และในเวลาต่อมาทราบตัวผู้กระทำความผิด คือนายชัยพรหรือปุเวียงนนท์ อายุ ยี่สิบสอง ปี พักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลหนองไผ่ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อให้พนักงานสอบสวนขออนุมัติศาลออกหมายจับ จากนั้นจึงได้ออกสอบสวนติดตามจนสามารถจับกุมตัวนายชัยพรหรือปุเวียงนนท์ผู้ต้องหาได้ที่บริเวณข้างร้านสะดวกซื้อสาขาโค้งประปา ถนนรณชัยชาญยุทธ ตำบลในเมือง ตามหมายจับศาลจังหวัดร้อยเอ็ดที่ หนึ่งร้อยสามสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงได้สอบถามนายชัยพรหรือปุให้การรับว่าตนเป็นผู้ก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ทั้ง ห้า ครั้งจริง และก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์อีก สอง ครั้ง ในเขตพื้นที่สถานีตำรวจภูธรธวัชบุรี จากนั้นจึงได้นำพาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมไปตรวจยึดทรัพย์สินต่างๆของผู้เสียหายที่ตนได้มาจากการก่อเหตุ และนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการต่อไป
ก็ดูจากแผนพฤติกรรมคือในช่วงก่อนเวลาช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกา นะครับ ยี่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี่ สิบเก้านาฬิกากว่าทั้งนั้นนะครับ เก้านาฬิกาครึ่ง เสียบชาร์จไว้หน้าบ้านนะครับ ก็ดึงเอาเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับทุกข้อหา ก็นะครับ เน้นเอาข้อหาที่หนักที่สุดเป็นหลักครับ ครับขอบคุณครับ
เราเราจับไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นอาจจะเป็นเดี๋ยวขออนุญาตไปตรวจสอบอาจจะเป็นพื้นที่อื่น สภอื่นนอกพื้นที่สภเมืองนะครับ เพราะว่าสภ
เงินกว่านี้อยากสิกินก็บ่มีให้โตโตเอาไปแล้วเลยบ่ได้กินหยังเลยแม่ทำคนขอทาน
ใช่
เอออีหยังคือบ่รู้ตนแม่แน่แม่เอิ้นหลานทำน้ำแม่ไก่กินแม่เว้าม่วนแม่ก็ คือเฮ็ดแม่ได้แม่นอนก็บ่หลับ คือเฮ็ดแม่ได้แม่เจ็ดสิบกว่าแล้วคือเฮ็ดแม่ได้ ให้เจ้าแม่บ่แขนหัก บ่แขนหักนะแม่แม่รู้เจียมแม่กระจก
เองแม่นบ่ครับ
ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับคันเพิ่นสั่งผมก็
อืม
หาให้เพิ่นบ่ได้ขาดนะครับบ่ได้ เพิ่นอันนั้นเสียเวลานะครับ
ครับ
ก็หาอะไรทุกเมื่อนะครับ ตามที่อยู่
สุดยอดนักหาปลาด้วยสองมือเปล่า
เราใช้มีเครื่องมือบ่ครับในการหา
นายพรหมชำนาญยงชาวอำเภอโพชัย ใช้มือทั้งสองข้างหาจับปลาตามห้วยหนองคลองบึง โดยไม่อาศัยเครื่องมือจับปลาใดๆทั้งสิ้น นายพรหมชำนาญยงอายุ หกสิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสอง หมู่ที่ สิบหก บ้านศรีโพคำ ตำบลขามเปี้ย อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด เล่าว่าตนไม่มีที่ไร่ที่นาทำกิน มีแต่มือทั้งสองข้างออกหาจับปลาตามลำห้วยหนองคลองบึงมาเลี้ยงดูครอบครัว ส่งเสียลูกเรียนหนังสือจนจบปริญญา โดยไม่ต้องอาศัยเครื่องมือจับสัตว์น้ำ เช่นแห อวน ลอบ หรือตาข่ายดักปลา มาใช้ในการดำรงชีพเลี้ยงดูลูกหลาน ได้มามากก็จะแบ่งนำไปขายที่ตลาดสดเทศบาลชัยวารี อำเภอโพชัยหรือให้ลูกหลานนำไปขายในชุมชน หมู่บ้าน เพื่อเก็บไว้ใช้จ่าย และส่งลูกเรียนหนังสือต่อไป จากนั้นได้นำผู้สื่อข่าวออกไปหาชมดูวิธีหาปลาด้วยสองมือเปล่าจริงๆที่อ่างเก็บน้ำห้วยคำตุ ตำบลคำพะอุง เพื่อติดตามดูการจับปลาด้วยมือ เมื่อนายพรหมลงลุยน้ำ ใช้เท้าเหยียบย่ำดินโคลนใต้น้ำ ริมขอบหนองบ้าง อยู่ลึกลงไปบ้าง ปรากฏว่าเดี๋ยวก็จับปลาขึ้นมาโชว์ผู้สื่อข่าว เป็นปลาหลายชนิด เนื่องจากเป็นหนองน้ำตามธรรมชาติ อาทิ ปลาดุก ปลาช่อน ปลาหมอ ปลาไหล เป็นต้น และตัวโตที่สุดเป็นปลาสวาย ขณะที่มีท่านผู้ชมมาลุ้นมาเชียร์ที่ขอบอ่างเก็บน้ำห้วยคำตุ ว่าจะสามารถจับปลาด้วยมือเปล่าได้จริงหรือไม่ ซึ่งก็ปรากฏว่านายพรหมชำนาญยง สามารถจับปลาด้วยมือทั้งสองข้างได้จริงๆ มีความชำนาญเหมือนนามสกุลของท่าน นั่นคือชำนาญยง ถือว่าเป็นมือเทวดาให้มาจริงๆ ซึ่งขณะที่ชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งกำลังดักอวนทอดแหหาปลาเช่นเดียวกัน ยังได้ปลาสู้ลุงพรหมจับปลาด้วยสองมือไม่ได้เลย แต่คุณลุงแกก็หาแค่พออยู่พอกินในครอบครัว แต่ถ้ามีคนมาสั่งก็จะจับขายบ้าง เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว
ไป โอ้ จับมาไหม งมไป งมไป ยกขึ้นมา
คู่ไปเนี่ยหัวหน้า นี่นู่นทำไมตัว
เออ
นู่นขึ้นได้บ่
แต่ละตัวเทิงหมู่นั่นน่ะเพิ่นขี้ก็รด
นู่นขึ้นได้บ่
ครับ ไป โอ้ จับมาไหม ครับ